เมียอ้ายเอ้ย สร้างว่าเจ้าปาลาไลให้อายหนีไกล ขึ้นเมือบ้าน สร้างว่าเจ้าบ่หรือตนอายแน่บ่นอ สร้างว่าเจ้าบ่หรือตนอายแน่บ่นอ โอ้ย บ่หรือตนอายแน่บ่นอ ป้าให้อายคืนเมื่อบ้าน บ่หรือตนอายแน่บ่ อายและนอนบ่หลับกินบ่ได้อยู่บ่เป็นคิดฮอดแต่หน้านาง สวัสดีพี่น้องพ่อกับเป้บ่าวลาวบ้านนาเด้อจ้า ยามเช้าๆพี่น้องตะเวนก็ใกล้กำลังสิออก แสงแดดยาบยาบพี่น้อง สิปล่อยงัวจ้ะพี่น้อง เพราะว่า พ่อเป้ไปงานดองเมิดมือแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องบ่ได้มาเลยสงสัยเพิ่นคือสิโมนหมั่นขนาดเพราะว่าเป็นดองน้องสาวเพิ่น มันเธอเป้สิปล่อยโง่แล้วแล้วก็สิเกอเป็ดเกอไก่แล้วสิเข้าไปเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังใด คันว่าเข้าไปทันตอนเขาเจ้าเข้าประตูวิวาห์ได้พี่น้อง เอ้า เป้สิปล่อยโง่มื้อนี้สิเลาะท่งมาพุ่นละพี่น้องสิไปเบิ่ง บรรยากาศทางพุ่นเพราะว่าอยู่พุ่นน่ะมีไฮ่นากว้างขวาง ต้นไม้ก็หลายๆพี่น้องเอ้ยทางพุ่นนะ แม่เอ๊ะ จังว่าเจ้าบ่ได้ตนอายแน่บ่นอ จังว่าเจ้าบ่ได้ตน ใส่เด้เขาพูดเท่าใดนี่นะพ้องจะพ้องสายอยู่พี่น้องเด้อ เฮ้ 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 สุดท้ายตอนเช้ามันโง่ควายเป้มันมักเข้ากินเผืองเลยนะพี่น้องเผืองก็ใกล้สิเบิดแล้ว โง่เข้ากินกองเผืองจ้ะพี่น้องเลยไล่สิไล่ไปพุ่นแหละข้ามท่งไปพุ่นแหละ แล้วก็สิป้ามันไว้พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้ามทงข้ามทง เฮ้ยเฮ้ย พร้อมสิสู้อยู่นำอ้ายได้บ่ ไปอยู่เฮินหอสวรรค์ห้องเศร้า พร้อมทำนองบ่น้องามเงา ยามเห็นอ้ายเศร้าสิยืนเคียงข้างอ้ายบ่ หากโนนน้องอ้ายมีฮักจริงเกินห้อย แต่บุญน้อยฐานะอ้ายจนต่ำกว่า ขอโอกาสน้องตัดสินใจเลิกทาง คนคืออ้ายสิบ่กีดกันจอมขัน ปัวอ้ายเป็นผู้จนคนยาก คนลำบากเฮ็ดให้ไถนา ห้องเสาเขาซื้อหาปูหาปลา มันต่างละดินละฟ้าสิสมศักดิ์ศรี กันบ่ เลิกเธอน้องเลิกทางใหม่ที่ดี เลิกผลเศรษฐีที่เขาตามจีบทุกวันแล้วให้โอกาสแล้วให้จอมขันคนจนฮักมันสิยอมเจ็บปวดเพื่อน้องโอ้ยโง่ไปเลยพี่น้องมาแต่ห้องเพลงให้ผู้ชมเบิ่ง เอ้ยเอ้ย ปาดเอ้ย อืออืออ่ะอ่ะ <laughs> บ้าบ้าบ่ห้องเพลงต้อนรับบรรยากาศยามเช้าแต่พี่น้องยังเบิกบานแจ่มใส รักเด้อ ตะเวนแดงแดงอ้อมแสงยามไกลสิคำ อ้ายคิดมาเห็น หน้านางคิดฮอดน้องนางยามใดกอดกัน อ้ายเตือนเมื่อบ้านคิดฮอดน้องนางบ่เคยเปลี่ยนใจ คิดฮอดน้องหลาย เลยเตือนเฮาไปเวียนเทียน คิดฮอดเด้คิดฮอดเจ้าหลายๆเจ้าคงสิลืมอายลืมอายไปพ้อคนใหม่ คำสัญญาที่เฮาฮักกันต้นไม้ไผ่ แล้วเจ้าทิมไว้ใจ ฮักเฮาจึงได้ฟังเพลง เฮ้ยเฮ้ย งามทงงามทง ไล่ข้ามทุ่งนี่แหละก็ย่างลอกกินแต่บุญพี่น้องบางเทื่อมันก็ไปโคกโคกแล้วมันเกี้ยวปูนเกี้ยวพี่น้องเอ้ยโง่เป้ก็ได้ เฮ้ย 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 ฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยน้อง ท่านผู้ฟังเอ้ย จังว่าเจ้าบ่ไปอีไลอยู่ไวๆก็บ่ไปจักเถื่อ เฮ้ย เบิ้ง <laughs> พี่น้องเอ้ย ปล่อยงูปล่อยควายก็สมารวาทเจ้าป่าเจ้าเขาอย่าท่งอย่าตื่นเด้อผู้ข้ามาไล่งูข้ามทุ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย กินทางนี้เด้อ ตอนแรกเลยจะมาอยู่เทงคือเก่า กินอยู่นี่แล้ว หยุด พอ อ้าวยังไปเด้งๆพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ละมือเป้ก็ปล่อยงูปล่อยควายไปนี่แหละพี่น้องยามเช้าๆก็ได้เป็นลูกสาวให้สาวนาพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงงูเลี้ยงควายไว้เป้ก็สืบทอดไว้พี่น้องก็เลี้ยงไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเป้ต่อพี่น้องเอ้ย อันใดที่มูลมังสังกะสาที่พ่อแม่เพิ่นเลี้ยง ได้กอบกู้ไว้เฮาก็มาสืบทอด ถ้าว่า เฮาเฮ็ดทำโตบ่ดีนะพี่น้องตีความหมายก็ได้ สิ่งที่เพิ่นให้มาเจ้าค่ายก็ บ่เผยแพร่ว่าเอาแลกกับพี่น้อง อันนี้งัวควายพ่อแม่ให้มาเฮาก็เลี้ยงก็ มันก็ออกแม่แพร่ลูกพี่น้อง ให้นาตาก้าคือการเฮาเฮ็ดข้าวก็ได้ข้าวลายเต็มเล้าเต็มเหือน คือกันบัดนี้กับพี่น้อง อันนี้พ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าแก่แล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็ต้องสืบทอด เบิ่งแยง สัจจาวาสิ่ง ให้นาตาก้าพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้ ลูกสาวให้สาวนาก็เลี้ยงงูเลี้ยงควายบัดนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าทางพุ่น พี่น้อง ทางเทงอยู่หน้านี่ทางหน้านี่ข้ามอันนี้เขาเจ้าก็อยู่หน้าจ้ะพี่น้องบ่นะเขาเจ้าจูดท่านจ้ะพี่น้องไปเบิ่งตะกอง งูเขาเจ้าก็ป้อนคือกันพี่น้องอยู่นั่นก็ได้ กว้างบ่พี่น้องอยู่นี่ สดชื่นตื่นมายามเช้าไล่งูข้ามทุ่งแล้วก็สูบแต่บรรยากาศเข้าในท้องในตับในไส้ในพุงพี่น้องเอ้ย งัวเป้ก็กินก็ยอดๆเท่านั้นแหละ โอ้ยแม่งสร้างเด้อตอมโหอยู่ มันนี่เป้ก็ปล่อยงูแล้วแล้วพี่น้องก็สิกลับไปเทงเกอเป็ดเกอไก่แล้วแล้วก็สิเข้าไปในบ้าน สิไปเบิ่งงานแต่งพี่น้องว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใด ไปตอนนี้ก็สิเมิดเพลงแล้วพี่น้อง กุ๊ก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 อ้าวเฮเป็ดอะไรเฮเป็ดอะไรเฮไก่เป็ดหมา กุ๊ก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  บอกว่าเป็ดก็กินข้าวสาร เออเออเออ กุ๊ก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  เอ้าแสดงว่าเป็ดเป็นไก่บ่นี่นะหมาเฮ่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กพอละสิเกิดเป็ด ไก่ยังเริ่มน้อยเด่นหนึ่งพี่น้อง กุ๊ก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 โอ้กำลังหมากันนี่พี่น้องทางนี้ เบิ้ง สิเกิดเป็ดก่อนมันนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เกิดไก่เบิดแล้วนั่นน่ะเป็ดมาโอ้ยสิเจ้านี่เนาะ แล้วแต่มีได้กิน ห้ามก็ซื้อมาเมื่อวานนี่พี่น้อง ให้อีโพะมันซื้อมา เกิดเขาที่หนึ่งกับหมาแล้วเบื้องคนสิมาย่ออีก ทำที่เลิกเป็นใกล้ละมาเด้อ อ้าว จะนั่นบ่ท่านเป็ดพี่น้องเอ้ยเอาอยู่เด้ออยู่เด้อ อยู่เด้อ ต้องไว้ๆพี่น้อง อ้าวสิเจ้าอย่าพาวนี่ตัวใหญ่มาจังหน่อยสิเจ้าบ่ได้กินได้ โอ้ยแผงก็จังว่าแผง เอ้า กินไว้ๆสิเจ้าตัวน้อยนะพี่น้องจังน้อยบ่ทันเอาน้ำโมกใส่จ้ะพี่น้องให้เป็ดกันเลย เอาไว้ ให้เป็ดน้อยกินเองก่อนยังเฮเป็ดใหญ่มาพี่น้อง อย่าพาหมาเด้อ จุเจ้าอย่าพาหมา ป้าเกิดข้าวสารกับมันกินพี่น้องเป็ดนะ เพิ่มน้ำอ้าวเป็ดใหญ่มาแล้วกินไว้เป็ดน้อยกินไว้ เซ็ตหมาหมดแล้ววันนี้ ป้า เอาปนี้ก็สิเฮหมาซะกิ๊บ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 มากินมากินมากิน ปล่อยงูแล้วก็มาเกอเป็ดเกอไก่อีใจพี่น้องแต่ละมือเวียกประจำวันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง พักกับแม่เพิ่นโทษแต่เศร้าๆนี่แหละ กิ๊บกิ๊บกิ๊บมาเท่านี้ละบ่มาแล้วแม่บ่กินบ่2 4 6 8 10 12 14 16 8 19จะลักกินบ่เป็ดคนนี้แม่ ก็ว่ามื้อนั้นค่อยนับสาว2สาว3นี่ก็ยัง19โต2 4เฮ้ยยังสลิด2 4 6 8 10 12 14 16อ้าว18 19เป็ดคนสาวป่ายเขาลักกินแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะ บ่อยู่บ้านนะนี่แหละ ไปทางอื่น
เจ้าเกิดแล้วไม่เท่า นั่นบ่ มันจะไปที่เลย
ไก่ก็มืดลงมืดลง ให้เบิดเด้อ ข้าวสารก็กินข้ามก็กินเป็ดดีกินได้กินดีอะไรพี่น้องเอ้ย เปิงกับเปิง2-3มื้อก็เบิดเกลือห่ำนั่นก็ได้พี่น้องเป้สิไปให้เบิ่งอันนี้ คุมห้องน้ำ เลิกเติบไปได้พี่น้อง เป้ก็จ้างพี่เคยของเป้แหละขุดพี่น้องเอ้ย ซอยๆจังน้อยเพิ่นก็สิออกมาพี่น้องสิออกมาขุดให้อีกอย่างประมาณ10เซนก็พอพี่น้อง อย่างอีกประมาณ10เซน แล้วก็สาวแล้วก็เอาท่อลง จ้างพี่เคยเมื่อวานนี้เป้ก็ขุดซอยเพิ่นเพราะว่าพี่เคยขุดผู้เดียว เพิ่นก็เมื่อยแล้วก็ซอยกัน เท่งๆซอยๆพุ่นแหละเพิ่นยังออกมาเพราะว่าเพิ่นไปงานดองจ้ะพี่น้อง ไปงานดองผูกแขนเป้ก็ว่าสิเข้าไปแล้วพี่น้อง เกือเป็ดเกือไก่แล้วก็สิเข้าไปงานดองนั่นแหละ พี่น้องมาถึงนี่เป้ก็เสียมลาพระเจ้าสินี้แล้วจ้าพี่น้องเป้ก็ขอบมกขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจอ้ายเอ้ยที่เข้ามา support ที่กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยจ้าพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดคือขอบใจเจ้อำลาและทีมงานทุกคนที่ ให้เป้มาถึงจุดนี้เป้ขอขอบใจเบิดสุขุสุคนด้วยจ้าพี่น้อง สำบายดี